เอาละครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับชาวยูทูบครับผม ก็มาพบผมรับช่องยูทูบนำคิงผักกางมุ้ง แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจกับเฟซบุ๊ก ดูนายรู้จักยาครับเตียดูดิ บายคิงผักกางมุ้ง ในคลิปนี้ก็พารับชมครับ เรามาตายเหลือไม่กี่ต้นแล้วพี่น้อง ก็อย่าปิดแปลงแล้วครับ วันนี้มาอยู่กับน้าต้นเออน้าพงนะครับ น้าพงสายจวดพี่น้องตอนนี้นี่แกจับระเบิดเลยพี่น้อง แกล้มพักเดียวครับเพราะว่าไม้หมดนะตอนนี้ เหลือไม่กี่ต้นครับ ก็จะปิดแปลงนะพี่น้อง ไม้ไม่ใหญ่ครับไม้ขนาดชนพี่น้อง น่าจะใส่เกียร์สามพี่น้อง ลักษณะแบบนี้ครับ ใส่เกียร์สามเร่งเต็มระบบนะครับ เราก็ มาตายนะครับเหลือไม่กี่ต้นแล้ว เพราะว่าแปลงนี้ล้มสี่ไร่นะครับ ใกล้จะหมดแปลงแล้วครับ แต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ เด็กคลิปนี้พี่น้องเดี๋ยวจะพาไปดูดันกวนครับคลิปดันตายดันกวน กับน้าพงสายจวดครับ วันนี้ล้มเร็วจัดครับเพราะว่า ไม้หมดนะครับ มือด้วยก็รออยู่ครับ ปล่อยมาเลยครับน่าจะใส่เกียร์สามพี่น้อง ใส่เกียร์สามแน่นอนครับ วางจากเสียงเครื่องครับ ลาแดงครับวันนี้เบอร์สาม เร็วแรงที่สุดนะครับในบริษัทกันนี้ เดี๋ยวออโต้เริ่มมาเกียร์ออโต้ มาแบบนี้ภาษาคนขับแทรกเตอร์เขาเรียกว่าอนาจนนะ หรือว่าต้นแบบนี้ หน้าล้มไปน้อง วันนี้ลมจวดจ้านมานะพง โอ้ ช่วงนี้ดูดูใบไม้พลิกครับ ช่วงนี้ยัง โดนโรคไปน้อง หรือว่าถูกญาตินะครับ เป็นโรคครับ ว่าฝนตก เยอะมากครับตอนนี้แต่ภาคใต้นะครับ ใบก็เลยร่วงครับ น่าจะล้มวันเดียวนะครับ วันเดียวหมดเลยครับสี่ไร่ ฮะ <laughs> โอ้ โหดมากพี่น้องเกี่ยวกับควายครับ เกี่ยวกับควายเก็บเต็มแดนแล้วนะผม ทำเวลาครับวันนี้ล้มแบบเร็วแรงทะลุนรกนะครับ ใส่เกียร์รองครับ โอ้ โอ้ อืมสวยงามมากพี่น้อง อ่า ไม้แบบนี้ขนาดหน้าล้มพี่น้องหน้าจนนะครับ ล้มเร็วมากนะครับแต่คนจับกล้องกล้องนี่ไม้แบบนี้ เรียบร้อยครับ นาพงน่าจะไปเก็บริมแดนพี่น้องเดี๋ยวเราจะตัดเข้าสู่คลิปอ่าสั้นนะ วิดีโอสั้นพี่น้อง